ข่าวข่าวความเชื่อมโยงครับของทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลครับกับนักเตะของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั้นเราเคยได้ยินเรื่องของเจมส์แมดดิสันกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษมาโดยตลอดครับพอติดตามมาตั้งแต่ซัมเมอร์ต้นตลาดมกราจนกระทั่งซัมเมอร์หน้าก็ยังจะทุ่มออกมาให้ได้ครับแต่อีกคนหนึ่งครับเพิ่งเป็นข่าวล่าสุดครับเร็ววันนี้ฮาร์วี่ย์ บาร์นส์ครับตัวรุกคนนี้นี่ก้าวขึ้นมาพร้อมๆกับเจมส์แมดดิสันกับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆถ้าได้ย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลโอกาสในการติดทีมชาตินั้นก็มีมากขึ้นปัจจุบันครับฮาร์วี่ย์ บาร์นส์ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดยิงไป สิบ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ นะฮะก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ทางด้านของนิวคาสเซิลนั้นจะติดต่อมาครับจะเหมาสองเลยครับจะไม่ได้เอาแค่เจมส์แมดดิสันแล้วล่าสุดอยากจะได้ฮาร์วี่ย์ บาร์นส์ไปด้วยแม้ว่าฮาร์วี่ย์ บาร์นส์นั้นอาจจะทับตำแหน่งกับมิเกลอันเมลอนทับตำแหน่งกับอแลงแซงแม็กซิแมงหรือแม้กระทั่งแอนโทนีโกดอนที่เพิ่งซื้อเข้ามาแต่บอกได้เลยครับว่ามีความเป็นไปได้สูงแล้วก็สไตล์การเล่นน่าจะเหมาะกับแผนการของเอ็ดดี้ฮาวอีกต่างหากก็รอดูครับว่าสุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลจะสามารถคว้าตัวกองกลางตัวรุกอย่างเจมส์แมดดิสันแล้วก็ปีกซ้ายครับอย่างฮาร์วี่ย์ บาร์นส์ไปร่วมทีมได้หรือเปล่าจะเหมาสองหรือจะไม่ได้หรือจะยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปหลังจากจบฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้เราลุ้นกันไปก่อนว่าเลสเตอร์จะรอดหรือเปล่าจะรอดตกชั้นหรือเปล่านะครับแล้วเราก็ค่อยลุ้นครับว่าจากนั้นนิวคาสเซิลจะไปดึงนักเตะของเลสเตอร์สองคนนี้มาได้จริงหรือเปล่าติดตามดูกันครับว่าจะเป็นเช่นไร